I dare you to fix
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็จะมาทำซุป ซุปไก่นะคะทุกคนจ๋าหรือว่าจะทำเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวเนาะเพื่อนๆเอ่อต้มซุป น่องไก่ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชจะไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะจะเอาเส้นมาม่าแทนนะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่า ใบต้องโอแล้วก็ใบผักชีแล้วก็ผักกาด กะหล่ำนะคะทุกคนป้านุชก็เตรียมพร้อมเนาะทุกคนค่ะ แล้วอันนี้ก็ตำ กระเทียมจะเอาไปเจียวนะทุกคน เดี๋ยวป้านุชไปต้มน้ำซุปก่อนนะคะตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะทุกคน นี่ป้านุชก็ใส่หอมหัวใหญ่ๆไปเลยเนาะต้มทั้งหัวเลยนะอ่า เดือดแล้วน่องไก่ของป้านุช หืม นี่นะคะ แต่ก็จะเคี่ยวไปให้นิ่มๆก่อนเนาะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านุชก็จะมาเกียว กระเทียมนะทุกคนนี่นะ ตำกระเทียมแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเกียมกระเทียมด้วยกันนะเกียวกระเทียมอ่าก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปอ่ะ อืมแต่เวลาทานก๋วยเตี๋ยวก็เจียวกระเทียมเลยนะคะทุกคน กระเทียมเพื่อจะอ่ากินกับ ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคนขาก็ต้องมี กระเทียมเจียวด้วยนะคะอันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคนค่ะน้ำซุปของป้านุชนะ เออน้ำซุปน่องไก่ป้านุชก็ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะทุกคน อ่า ป้านุชได้เอาน้ำตาลกรวดนะทุกคนหรือว่าน้ำตาลก้อนเนาะใส่ไปด้วยนะทุกคนค่ะ แล้วก็ อ่า ผงก๋วยเตี๋ยวเนาะ ผงซุปอะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาแครอทใส่ไปด้วย ใส่หอมหัวใหญ่ไปแล้วกระเทียมสดไปแล้ว กระเทียมหัวนะทุกคน อ่าก็ตามด้วยตรงนี้นะ พอเดือดแล้วป้านุชก็มันเดือดแล้วเนาะทุกคนค่ะเนี่ยเริ่มเดือดแล้วป้านุชก็เอาน่องไก่ใส่ไปเลยนะทุกคน เออ น่องไก่ใส่ไปเลย ทำน้ำซุปนะทุกคนจ๋า ใส่น่องไก่ไปพร้อมเลยเนาะ นะคะทุกคนโอ้ยน้ำล้นอีกแล้วทุกคนค่ะ <laughs> ตอนนี้ซุปของป้านุชหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคนค่ะเสร็จแล้วจ้าทุกคนค่ะ ดูนะคะน่องไก่องๆเลยเนาะโอ้ดูนะคะดูนะคะทุกคน อืมน่าทานมากๆเลยเนาะทุกคนค่ะ นี่ แล้วก็ตามด้วย อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสลัดใส่เนาะ อันนี้ก็มีลูกชิ้น แล้วก็นี่ เดี๋ยวป้านุชจะใส่ผักชีไปหน่อยนะ อืมโรยหน้านะ อันนี้ก็เครื่องผสมเนาะทุกคนค่ะ ก็มีพริก มีกระเทียมเจียว มีน้ำตาล มีน้ำดองด้วยนะคะทุกคนจ๋า นี่เนาะ ส่วนผสมให้อร่อยนะทุกคน ป้านุชปรุงรสชาติอร่อยแล้วนะทุกคนค่ะ ตามมาทานกับป้านุชเนาะทุกคนค่ะ มาจ้ามาจ้า ซุปก๋วยเตี๋ยวนะ ซุปก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ ซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคนจ๋า ตามมาจ้า ตามมาจ้า มาทานกับป้านุชนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บให้ดู
I dare you to fix me.